ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็อยู่ผม TOPSY GAMER นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผม ก็วันนี้นะครับ เอ่อ จะจะมาทำการสุ่มตั๋วฟรีกันนะครับผมทั้งหมด หนึ่งร้อย ใบนะครับ แต่จริงๆผมมีมากกว่านั้นนะครับ ผมมี สองร้อย กว่าใบ ก็ทยอยทำเป็นคลิปๆไปแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ต้องบอกว่าผมจะทำคลิปสุ่มนะครับ มีทั้งสุ่มตั๋วฟรีแล้วก็สุ่มตั๋วแรงเนี่ยออกมาเรื่อยๆนะครับ เอาจนอ้วกกันไปเลยนะครับผม <laughs> คือช่วงนี้ตัวใหม่มันยังไม่มานะครับ เลยไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะครับ เอาเป็นคลิปสุ่มกาชาไปแล้วกันนะครับ ทีละร้อยใบร้อยใบก็ว่ากันไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ก็ร้อยใบก่อนละกันนะครับผม เอามันสองร้อยหกสิบสี่ใบใช่ไหม ก็ต้องเหลือร้อยหก ร้อยหกสิบสี่นะครับผม อ่ะ สุ่มไปเลยนะครับ แต่ดีนะระบบเดี๋ยวนี้คือมันสุ่มไวขึ้นนะครับ ระบบสุ่มอ่ะ คือมันไวขึ้นนะ เราไม่ต้องแบบรอจังหวะหน่วงอะไรเงี้ย มันก็กดแบบยิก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 ได้เลยนะครับผม แต่ของผมว่าเวลากดแบบทีๆน่ะ มันจะออกแต่การ์ดแดงนะ เนี่ย ส่วนใหญ่จะออกแต่การ์ดแดงนะ แต่ถ้ากดช้าๆ มันจะเขาเรียกไงอ่ะ การ์ดสี่ดาวจะออกมาเยอะกว่า ไม่รู้นะ อันนี้ อันนี้มันก็แล้วแต่คนนะ บางคนแล้วแต่สูตรบางคนนะ แต่ส่วนใหญ่อะ ถ้าผมกด กดตู้ที่ใช้เพชรเปิดอะไรเงี้ย ผมก็จะกดช้านะครับ กดแบบช้าๆอะไรเงี้ย เพราะว่ารู้สึกเหมือนมี มันมีโอกาสออกพวกการ์ดดีๆมากกว่านะ ส่วนตัวนะครับ แต่ตัวแรงอะ ตัวแรงก็ผมก็ใช้เปิดช้าเหมือนกันนะครับผม อ่ะ สี่ดาว โอ้ สารดะนะ จริงๆพวกเนี้ยถามว่าได้เล่นไหมนะครับ พวกการ์ดที่สุ่มมาเนี่ย มันไม่ค่อยได้เล่นหรอก เอาจริงไหม สุดท้ายก็คือเอาไปขายทิ้งแหละนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวกการ์ดสี่ดาวเราก็ยังแบบขาย up ability ได้เยอะไงนะครับ การ์ดฟ้าการ์ดแดงมันก็ได้นิดหน่อยนะ ผมก็เลยแบบอยากได้การ์ดสี่ดาวมา up ability อะไรเงี้ย ก็ยังดีนะ เห็นไหมเนี่ย พอ พอผมเปิดเร็วขึ้นเห็นไหม มาแต่การ์ดแดงนะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อ๋อ คันคุโร่ skill เก่า โถ นึกว่ามี skill คันคุโร่อันใหม่ด้วยนะ แต่คือคันคุโร่เนี่ยผม ผมมี skill ของมันนะ แต่ว่าผมไม่มี ulti นะครับ ถ้ามี ulti มันก็ยังแบบพอไปวัดไปวาได้นะครับ แต่ว่าในสมัยนี้มันก็เล่นยากอยู่เหมือนกันนะ สำหรับคันคุโร่นะ อ่า เป็นการ์ดสี่ดาว เออ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ใช้ก็ตาม แต่ว่าเราก็เอาไปขายทิ้งได้นะครับ ขาย ability นะ อ่า ฮิดันนะ ฮิดัน ใช่ไหม เฮ้ย สี่ดาวมาดูอะ สวย ไม่ได้ใช้หรอก แต่ก็นั่นแหละ เอาไปขายทิ้งนะจ๊ะ โอ้ สเต็ปนี้ออกสี่ดาวค่อนข้างเยอะนะ ดีอยู่ ดีอยู่ โอเค ผมไม่ได้อันติจากตู้ตั๋วฟรีนานแล้วนะ อ่า ไม้ไก่นะ ไม้ไก่ ไก่ร่างอื่นก็ไม่ได้เก่งครับ มีร่างเก่งสุดก็เป็นร่างประตูแปดด่านนะครับ โอเค เอ๊ะ มีแต่การ์ดแดงเว้ย สีดาวสวย อันติยังไม่มาเลยนะ ร้อยที่เกตอันติไม่มาสักใบเลยเหรอ อ่ะ เปิดต่อนะครับ ปึ๊บ อันติมาหน่อย อ้าว มาแล้ว มาแล้ว อันติมาแล้วนะครับ ถามว่าได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้หรอกตัวละครนี้ แต่ว่าเราเอาก็ไปใส่เป็นการ์ด stat อะไรได้นะครับ ก็โอเค ได้มาหนึ่งแล้วนะครับสำหรับอันตินะ อ่า ฮิดันนะครับ แต่ผมไม่มี ถ้าผมจำไม่ผิดผมไม่มีอันติของฮิดันมั้งนะครับ อ่า ครับ อ๋อ การ์ดสีฟ้านะ เออ อันติสีฟ้าถือว่าได้อยู่ อันติสีฟ้าถือว่าได้อยู่นะครับ ไป ไปแบบต่อเนื่อง โอ้ สี่ดาว สวย คือสี่ดาวอะไรก็ได้นะ เพราะว่าในของเก่ามันไม่มีตัวไหนที่ได้ใช้หรอกนะครับ เอาอะไรก็ได้ สี่ดาวไง ผมก็มาขายทิ้งอยู่แล้ว ขอเป็นสี่ดาว เอา ability เยอะๆหน่อยนะครับ เนี่ยผมเปิดครั้งนี้ก็น่าจะคลังเต็มเลยเนี่ยนะครับ คลังแบบเต็มอะนะ ได้ตีสักใบก็ดีนะ <laughs> เริ่มโลภมากแล้ว พอ พอเราสุ่มทีไรเราก็จะชอบโลภมากไง แต่จริงถามว่าอันนี้สำหรับผมนี่ก็คุ้มแล้วนะ สำหรับของฟรีนะครับ ได้ตีสักใบก็คุ้มแล้ว อ่ะ สี่ดาว โอ้ skill นี้เหมือนยังไม่มีนะ มีหรือยัง จำไม่ได้ เอ้า มาว่ะ การ์ดทองมา มาอยู่นะ ได้อยู่ ได้อยู่ อ่า ตีสีฟ้า โอเค เหลือเปิดอีกสองครั้งนะ นะ ถ้าผมนับไม่ผิดนะ น่าจะสองครั้ง ไป เปิดแบบเร็วๆเลยไหม ไป เปิดเร็วๆแล้วได้แต่การ์ดแดงจริงๆนะ อืม เปิดช้าเหมือนเดิมดีกว่านะ อ่ะ สี่ดาวนะครับ สี่ดาว โอเค ก็ ก็ไม่แย่นะครับ อ่า สี่ดาวมา อันนี้ผมก็มีแล้วนะ เทจิร่างเก่า โอเค อ่ะ อันนี้ อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วนะครับ อืม สุดท้ายแล้วดูซิว่าเราจะลุ้นว่าได้อะไรไหม จริงๆคุ้มแล้วนะสำหรับผมเนี่ย ร้อย ticket ใช่ไหม ร้อย ticket เราได้ ulti มาสองใบนะครับ เป็น ulti สีฟ้าทั้งสองใบเลย ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ใช่เรื่องที่แย่อะไรนะครับ โอเค การ์ดแดง อ่ะ สี่ดาวมาอยู่นะ โอเค เอาได้อีกใบหนึ่ง โอ้ สวย ได้อยู่นะ ได้ ได้ ได้อีกใบหนึ่งนะครับ ใบปิดท้าย โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เราคลังเต็มเลย เดี๋ยวผมให้ ให้ดูนะ อันนี้นะครับ นี่ก็คืออันติที่ผมได้ทั้งหมดในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าคุ้มอยู่แหละนะครับ ได้อันติมาสามใบ สีฟ้ากับสีม่วง ถือว่าได้ใช้แหละนะครับ เอาไปเป็นการ์ดแตทเนาะ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกด Like กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ